Hi Hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเก็บผมเอง ไม่ใช่ แล้ววันนี้อยู่ในเกม Dino Water EP ที่3นะครับทุกคน วันนี้มีอะไรทำเลยเล่นต่อแล้วกัน ครั้งที่แล้วหมดแล้วสู้ที่ตอนที่39นะครับทุกคน ตัดบอสกันแล้วกัน I know my man go มันที่เมบอก What ลูกกัดสองทีตายแล้วทีเนี้ย เริ่มโหดขึ้นละ เอ้า เม็ดเดียวเหรอตายแล้วนะ อย่างกากเลย ตัวนั้นได้หนึ่งตัวครับทุกคน เม็ดเดียวเลยนะ มาหน้ากากลักเลย โอเคชิวไปเรื่อยๆ แล้วก็ สิ่งไข่ อะไรแบบนี้ทุกคน ยังไงเลย ลงเลย มันปลาสายพันธุ์เดียวกันปะวะเดี๋ยว ไอ้ดูไม่กันโอ้ย เอ็กซ์มัน โอเค ไม่เจอรอนสายพันธุ์โคเบคอน เดี๋ยวนะ เล่นไปเรื่อยๆได้ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เล่นสัก ประมาณที่45แล้วพอ มันตัวอะไรมันคอยยาวเรา คอยยาวได้เลย เออดีดี เดี๋ยวนะฮะเหมือนกัน คือตัวอะไรวัด เดี๋ยวอ๋อคนละสายพันธุ์ นี่นูไม่แกนูโม แวกมันฟอย เริ่มกัดสองทีตายละ จิ้งเหลนกรุงเทพนะครับทุกคน ยังไงครับทุกคน อุ้ยเครียดเผือก ด่านบอสกันแล้วกัน ด่านบอสแค่นี้เฟี้ยวป่ะ ฮะหัวค้อน หัวค้อนเป็นอะไร หัวค้อนสองทีตายเออ ทำไมจะดาหัวค้อนมันใหญ่ทีเล็กวะ คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงนี้นะครับ